นี่ครับ นี่คือแก้วพี่
เอาคือหูใจแท้
เฮ้ยเพื่อนเบิ่งประจำเนาะ
ก็หูว่าเขามักสไตล์นี่แหม
แต่ของผมยังเป๊ะเบิดเลย งาม
โอ้สีพร้อมเนาะ
เดี๋ยวนี้ครับมื้อนี้ไปซิมมาแล้วครับไปหามาโดยเฉพาะครับกุ้งสดๆแล้วก็ปลาสดๆครับ เราเบิ่งเมนูพี่บอยครับเอาของฝากคุณครู บางหน้ามาฝากแล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสุดยอดพี่บอย
มื้อหน้าสิลงไปเรียนน้ำเด้อ เคยเห็นดอกว่ากรุงเทพก็ได้
ใจดีมากพ่อ
เข้าไปซื่อๆนี่ล่ะ
เทพ เราเบิ่งเมนูครับจัดเลยพี่แต่ผมอยากส่งต่ำกับปิ่งกับอบ
โอ้ปิ่งพอแล้วนี่แซ่บแล้ว
โอเคครับผมลองเฮ็ดหลากหลายเฮ็ดพอดี
กุ้งเต้นกับตำบักหุ่งเด็ด
ไปหาแนวเป็ดก่อนครับผม เดี๋ยวครับเสร็จพี่บอยแล้วครับวันนี้ เด็ดป่าได้พุงมาแบงค์ให้บนนะครับเมื่อกี้นี้ครึ่งนึง ผมมาฝากครบพี่บอยแต่พี่บอยนี่ อย่างเดียวสไตล์ปิ้งนะครับมันจะเป็นปิ้งปลาหัวแข็งปิ้งปลาขาวที่เขาถือมาครับ ได้ถือมากครับเลยครับรออันนึงเครื่องฝากเครื่องแถม อันนี้เมื่อกี้ในเมนูครับนี่ต้มน้ำใหม่ แต่เจ้าปลาแดกบองพี่บอยนี่ติดต่อ เฟซบุ๊ก เด้อครับเด้อ เฟซบุ๊ก เด้อใครต้องการ นี่ครับกุ้งมันหน่อยเด้อครับนี่ สุดยอดมาก อันนี้เมนูก้อยกุ้ง
สีขว
ขวแล้วพี่แมนอยู่
ตายแล้ว
มาใหม่ๆเพิ่งประมาณว่าหัวแรงครับตอนมันตายแล้ว แล้วพี่บอยเมี่ยนปิ้งปลาแล้วก็ส้มตำครับเมนูเด็ด มีใบวิกกี้ครับ ไอแดนบอมาเลยพี่
มารถมันต่อจอไอ้หน้าบ้านมอไซค์
อยู่ใส่อยู่นี่
เดี๋ยวเรามาโทรหามา
โอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งหน้าบ้านกันครับ นี่ครับ ต้มหน่อไม้ส้มตำเดี๋ยวแบบบอกพี่บอยตำเสร็จได้ไหมครับ เดี๋ยวเบิ่งปลาย่าง แล้วพี่บอยสีอบเอาครับ นี่ครับผม เยี่ยมมากเลยครับเดี๋ยวมาซิมก่อนมันมีตัวไข่วะพี่นี่
โอ้
มันมีเราไม่สนครับ
โมเมนต์นี้
เราใส่มาซิมก่อนครับ เดี๋ยวเช็คเบิ้งถ้ามันมีไข่อู้ยห่อนมาก สุดยอด นี่นะครับ มันซ้ำปิ้งนะครับ บอกเลยตู้อบแบบนี้มันสุดยอดนี่ครับ ข้าวเหนียวห่อนๆก็เพื่อบองนี่เรียบร้อยเลยข้าวปิ้งปลา กินมาพอสองตัวถ้ากินผู้เดียวนี่คืออิ่มเลย นี่ครับ ห่อนๆสุดยอด ชิมเบิ้งครับ
ที่โทรมาอยู่
สุดยอดเนื้อปลาแบบ บอกว่าสุดยอดมากเลยหอมๆใหม่ๆปลาสดๆมึงจับบ่ได้มือนี้ครับ ไปบ่อยมี ต้มหน่อไม้ ได้ชิมกับแจ่วบองครับ แซ่บมากสุดยอด มีข้าวเหนียวห่อนๆนี่จบ ผมบอกว่าสุดยอด เมนูปิ้งปลา โอ้ย หาใช้เบรกเขาอะ แต่มีส้มตำอีกไว้ที่นี่ สุดยอด แซ่บมากครับผม ครับจะบอกพี่บอยไม่ต้องห่วงครับ มีแต่คนสนใจอยากชิมครับผม พี่ขัวเองไม่ไหม นี่ครับ
เราก็แซ่บ กับเขา
ได้ป่ามาเสร็จเรียบร้อย
ครับ
อันนี้มาฝากพี่บอยก่อนครับแล้วก็ไอ้บนกับแบงค์ไว้แล้วนายทั่วกับแบงค์กันเสร็จเรียบร้อย
กินแล้วครับ ได้เลย
มาเจอกับ
ได้จิ้มไหม
ปลาเกียวนะครับ วันนี้นะครับนี่
โอ้ปลาเจียวว่ะ
<laughs> เอาเสียงผมนะ พี่บอยมีต้มหน่อไม้แจ่วบองพี่บอยครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้แก้วบองของ อาจารย์บอยครับ
ครับผม
สุดยอดแก้วบองนี่ส่งฮอด
บ่ต้องห่วง
อ้อมประเทศ
ส่งได้หอยของที่อยู่มาส่งมาได้เบิดครับ
เมื่อเมียง
ครับผมแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้มีบักหอย
แต่ว่านี่ให้แซ่บที่มัน ต้องกินหมูให้แซ่บความ
อันนี้พี่เราซื้อชายแดนนะครับเรื่องนี้ครับใครที่สนใจก็โอ้เรามีแฟนแล้วนะครับพี่เลี้ยง
บ่มีบ่มี
แน่ โอ้
มีอยู่คือเอา
ที่ผม สามรอบครับ เลี้ยงนี่ครับเขาแสบครับพันแองหมูพันแองเนื้อนี่สุดยอดผมมักคักเลยจบก็
อันนี้เมียสร้างแดนครับเมียสร้างแดน
ส้มตำนี่แห้งสุดยอดส้มตำปูใต้ก๋วยเตี๋ยว
เยอะเขินจนนั้นไม่ยิ้มเจ้า
แต่ว่าเป็นร้อยบ่อยอยู่ครับผมบอกแล้วเป็นร้อยบ่อยอยู่เยี่ยมมาก
เสียเมียนะ
รวมของชูรสบ่
<laughs> สายผมสุดเลือนขอชิมมั้งครับ
อายุอายุอายุ
เสียบมากครับสุดยอด พี่เปิดให้นะ มันใครวะพี่ป่า
เอาคุยห้องอาแอร์แ
ใครแต่ปากกา ใครแต่ปากกา ใครแต่ปากกาเบิดแล้วครับใครป่า
เนี่ยไม่ห้องอาแอร์มันเป็นมัน
นี่ครับได้ป่ามาฝากพี่บอยพี่บอยกับเมี่ยนขัวกุ้งครับ
เรื่องบวมัน
ต้มหอยจูบแล้วก็แจ่วบองพี่บอยนี่ไม่ต้องห่วงครับไปได้ซิมนี่ติดใจครับแล้วก็ขาใบส้มตำต้มหน่อไม้
กดไลค์
นี่นะครับได้มาพี่บอยย่างป่า พี่บอยคั่วไปอยู่ถามไปเถอะหนึ่งพยังได้เลยพี่เขาต้องเห็นโดนๆผมไปหาป่ามาสู้กิ่นได้พี่มือนี่
ผมนู่นมีประโยชน์ได้ผมนู่น ไม ได้จับกล้องไม่ได้จับกล้องผมนู่น
<laughs> ผมไปหาป่ามาสู้กินเด้อผมบอกให้ แต่รอเบิงพี่แดนจิพาไปหา เอาเหาะจากมือ ได้ป่ะพี่
ได้ตัวได้ตัว
ถูกต้องขอบคุณครับ นี่แหละที่ต้องการ เหาะจากมือ
ย่อยังไง
หยอกป่า
บ่
ผู้ใดนี่ลูกพี่ผู้ใดนี่ลูกพี่
ว่าย่อเล่าอ่ะ อันนี้ย่ออันนั่นย่อคำแค้น
เอ็นแหละ แม่ของลูกอยู่
อันนี้สาวคำแค้นครับนี่
สาวของแค้นเหรอ
เออเว้ายากปากเปียก
แน่ยังสั่นเนี่ยเดี๋ยวผมซิมจะค้ำก่อนสั่นถ้าผมไม่แดนเนาะเมาแล้ว
สาวที่30 ปีที่แล้วบ่
เออ
นี่เดี๋ยวขอชิมมันย่างปลาแล้วก็กับส้มตำพี่บอยด้วยครับเด้อมันเมนูเด็ดขอจะค้ำครับมื้อนี้
ยังมาเท่า แบ ง เอามีดลบแม่งเลย
แน่เมาแล้วบอกเขาเอามีดเสียงว่าโอ้ นี่ครับ โอ้ยพี่มันบ่มีไข่ตัวนี้ปลาซุ่มนี่แหม
ปืนแท่งมาเขาได้แต่ว่าแม่งแท่งเขาได้ไหม
แล้วก็ส้มตำพี่บอยครับประเทศนี้
แม่งแท่งเขา
นี่แหละครับที่เด็ด
ผ่านพญาสดาบ่
นะ
หลายหลายๆสิลองมีดลูกเขยเบิ่งหน้าเด้
บ่ละบ่ลองกับเมียได้ตอนนี้
นี่นะครับปลาฮ้อนๆ
บ่ร้องละ
เมียแท่งเขาเมียถือศีลนี่กันเนาะ
สดๆใหม่ๆ
ปืนน่ะย่านอยู่แต่ลูกเขยโอ้ยปืนบ่ย่านแต่ลูกเขยย่านอยู่ติ
โอ้แซ่บมากครับ เนื้อปลาสดๆใหม่ๆ
ลองลายบ่เฒ่าบ่ดีบ่มัน ถือมีดเลยเนาะบ่ลองละมันสิเขาเพิ่น
น้องบุ๋มใช่ไหมพี่
ไปนอกน้อย
เอา
อยู่น้ำอ๊อฟ
น้องว่านี่ครับ
โอ้
ที่รถแดงมา
บ่เห็นน้องบุ๋มครับมื้อนี้เดี๋ยวเจอกันมื้อใหม่ครับมื้อใดพร้อมมันบ่เห็นกันพอเที่ยงครับ
ตอนตอน
บ้านเมียบ้านมันเป็นน้อย
มีส้มตำใหม่หวานๆพร้อมครับ
อยู่น้ำแดง
สุดยอด
มาแล้วว่าอยู่ อยู่น้องคุณน้อยขึ้น
อ้าวมันก็ยังห้องกูแต่รำคาญนี่ ช่วย เศร้าได้ไหมนี่ แม่
หายพร้อมแล้วหายพร้อม
นี่ครับนักเรียนของแท้ต้องหายอึ้ง ผู้ใดพี่อ่ะ
เออ
ไอ้แดงผู้ใดน่ะ
โอ้นี่
แม่น
แม่ครัว
โอ้ต้องถามเรา
บ้านแกน
ที่ให้เลย
ตาม สุดยอดครับแม่ครัวคนนี้สุดยอดเพื่อน
โอ้ยเราเห็นเขาเผาเสียบมากผมถ่ายหลายเที่ยแล้ว
อายิโนโมโตะเพื่อน
ครับ
โอ้ หัวแดงมากเลย
แต่ผมจะไปเอาไม้หมาหน่อยอยู่เด้อพี่เด้อบอกไว้แล้ว
ไปเอาทำไม
ครับผม
มาหน่อยอัน
คืออย่างหลายตัวอยู่สี่ห้าตัว
เรื่องบ่
บอกแม่นเป็นเครื่องหมาน้อย
โอ้ขึ้นมาหน่อยเออว่าขึ้นมาหน่อยว่าขึ้นมาหน่อยแม่โอ้ยมาหน่อยมันกำลังอย่าหามันเอาอยู่
จับมาครับ
หาคน ว่าที่ไปเอามาหน่อยมาเลี้ยง
สุดยอดอีหลีแหละผมจะเอามาเฮ็ดกับข้าวนี่เอามาให้บ่อยแล้วเฮ็ด
มาหน่อยมาสิ โอ้ยเที่ยวหน่อยมาสิ
คั่นเป็นวุ้นแล้วก็ใส่
มื่นพ่อมื่นไปเหมือนกันป่ะ ไปป่ะ
ไปใส่
พี่น้อง
นะครับ
ไปไปป่ะ
ไปใส่
บ่พี่ของเรามาคุยกัน
ไปพูดกระดึง
ลูกกระดิ่ง
ไปพูดกระดึง